พอผมได้ใช้ก็เลยมาป้ายยานะครับกับแว่นถนอมสายตา OPHTUS รุ่น Zero ที่มีเลนส์ตัวล่าสุดอย่าง Retina X Amber เรียกว่าเล่นเกมนานแค่ไหนก็ไม่ปวดตาเลยสักนิด และทีเด็ดก็คือขาแว่นของเขาเนี่ยบางที่สุดในโลก ใส่พร้อมหูฟังนานแค่ไหนก็ไม่เจ็บหู เรียกว่าเป็นแว่นที่คิดขึ้นมาเพื่อเกมเมอร์เพราะขนาด pro player และสตรีมเมอร์ชื่อดังยังเลือกใช้ สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ใส่โค้ด Necross รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาท จัดไปดีครับถูกขนาดนี้ ถ้าจะให้ผมพูดถึง Series Loki เนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยว่าทั้ง ห้า episode ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเรื่องราวที่น่าจดจำมากๆ กับการตีแผ่ตัวละครของ Loki ในแบบที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อน จากคนที่คอยปั่นป่วนชาวบ้านตลอดเวลากลายมาเป็น Loki ที่รู้จักกับความรัก มีมิตรภาพและต้องการที่จะช่วยเหลือคนอื่น และนี่คือ Easter egg สำคัญของ Loki episode ห้า ที่ผมอยากจะชวนคุยซะเหลือเกินว่าคุณผู้ชมคิดยังไง ความน่าสนใจของตอนที่ ห้า นะครับ ก็คือการเปิดเผยจุดสิ้นสุดของกาลเวลาหรือที่เรียกกันว่า The Void ดินแดนตกสำรวจที่แม้แต่ ที วี เอ ก็ไม่เคยปักหมุดสถานที่แห่งนั้น และตอนนี้มันได้บอกใบ้ความเป็นไปได้หลายอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นกับ เอ็ม ซี ยู ในอนาคต รวมถึงตัวแปรต่างๆที่เคยฉีกไทม์ไลน์ศักดิ์สิทธิ์และถูกส่งมาที่นี่ เอาล่ะครับ ตอนนี้เรามาดำดิ่งไปดู Easter egg ต่างๆที่น่าสนใจกันเลยดีกว่า ถ้าคุณกำลังมองหาอุปกรณ์ ไอ ที พร้อมบริการหลังการขาย ผมขอแนะนำ Advice ศูนย์บริการซ่อมและจำหน่ายสินค้า ไอ ที ครบวงจร อยากจะซื้อโน้ตบุ๊กประกอบคอมซ่อมแซม เข้าไปเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอดไวซ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เพื่อเลือกซื้อสินค้าราคาพิเศษ และตลอดเดือนกรกฎาคมใส่โค้ด เซเว่น เอ็น อี ซี เพื่อรับส่วนลดพิเศษเพิ่มไปเลย นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว ความเจ๋งของ The Void นะฮะหรือจุดสิ้นสุดของกาลเวลาใน เอ็ม ซี ยู ที่ปรากฏขึ้นใน Series Loki เนี่ยมันเป็นที่ที่ ที วี เอ มักจะเอาพวก Variant หรือตัวแปรไปปล่อยไว้ให้เผชิญกับชะตากรรมที่โหดร้าย นอกจากนี้มันยังเป็นที่ที่มี Easter egg ต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นปริศนาที่เคยเกิดขึ้นบนโลกมนุษย์ ไปจนถึงความเป็นจริงคู่ขนานที่ตัวละครต่างๆ เคยพยายามแหกไทม์ไลน์ศักดิ์สิทธิ์กันมาแล้วแม้กระทั่งธานอสก็ไม่เว้น เอาล่ะก่อนจะเข้าเรื่องสำคัญเรามาดู Easter egg ที่ไม่ค่อยสำคัญกันก่อน ตั้งแต่ชื่อ episode ห้า ซึ่งมีชื่อว่า Journey into Mystery มันเป็นชื่อของหัว comic ที่ทอและ Loki ได้ปรากฏตัวครั้งแรกในปี พันเก้าร้อยหกสิบสอง แต่นี่ไม่ใช่ที่สุด สำหรับ Easter egg ที่ฮาที่สุดของ episode ห้า ก็คือ Easter egg อันนี้ฮะ มันคือธานอสคอปเตอร์ที่นอนเป็นซากอยู่ใน The Void ดูเผินๆนี่คือเฮลิคอปเตอร์งี่เง่าที่เขียนชื่อธานอสเฉยๆ มันคงจะมีตัวแปรธานอสสักคนที่เคยขับเฮลิคอปเตอร์และโดน ที วี เอ seal จนมาโผล่ตรงนี้ แต่ต้นกำเนิดของ Easter egg นี้มันดียิ่งกว่านั้น ย้อนเวลาไปประมาณเดือนมีนาคมปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ธานอสและเฮลิคอปเตอร์สีเหลืองที่มีชื่อตัวเองเขียนไว้ตรงหางได้ปรากฏตัวต่อสายตาประชาชี โดยในยุคนั้นเนี่ยถึงแม้ไอ้นี่มันจะดูแปลกและงี่เง่านะฮะ แต่ก็ไม่มีแฟน comic คนไหนตะขิดตะขวงใจเท่าไหร่ และเจ้าธานอสก็ยังขับคอปเตอร์ลำนี้เนี่ยโผล่มาใน comic อีกหลายครั้ง จนประมาณปี สองพันสิบ บรรดาชาวเน็ตก็เริ่มพูดถึงธานอสคอปเตอร์นะครับถึงความแปลกที่ถึงจะแปลกยังไงแต่ก็ยังดูน่ารัก อารมณ์ประมาณว่าทั้งรักทั้งชัง ทีนี้กระแสธานอสคอปเตอร์ก็เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นจนกระทั่งมา peak จริงๆ ก็ตอนที่เจมส์กัน ผู้กำกับ Guardians of the Galaxy เนี่ยได้โพสต์ใน Twitter ไว้ว่า ว้าวผมอยากเห็นธานอสคอปเตอร์ในจักรวาลหนังของ Marvel จังเลย นั่นทำให้ธานอสคอปเตอร์กลายเป็นที่รู้จักของแฟน Marvel มากขึ้น และมันได้กลายเป็นมีมที่คนเอามาล้อเพราะมันม่วงกันอย่างสนุกสนาน และจับพลัดจับผลูจนกระทั่งกลายเป็น product สุด exclusive ของ Hot Wheels ในงาน San Diego Comic-Con เจมส์กันและชาวเน็ตเนี่ยเคยเรียกร้องให้ Marvel Studio ใส่ธานอสคอปเตอร์ในหนัง Avengers Endgame และดูเหมือนว่า Marvel จะตอบโต้อย่างแสบสันโดยการเอาธานอสคอปเตอร์เนี่ยมาวางไว้เป็นซากใน The Void ราวกับจะบอกว่าไอ้สิ่งนี้เนี่ยมันไม่ควรจะมีอยู่ยังไงอย่างนั้น แต่อย่างน้อยตอนนี้เนี่ยเจมส์กันและสาวกธานอสคอปเตอร์คงจะนอนตายตาหลับกันแล้วล่ะนะ Easter egg ที่ผมชอบที่สุดนะครับนั่นก็คือทร็อกทอกบที่บังเอิญเก็บเศษไม้ที่แตกออกมาจากค้อนโยเนียจนกระทั่งเขาได้รับค้อนจิ๋วทำให้กลายเป็นกบสายฟ้า สัตว์มายาที่ภายหลังจะได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมเพชรอเวนเจอร์ ซึ่งตัวเลข ที สามหกห้า ที่แปะอยู่บนขวดเนี่ยมันหมายถึงทอฉบับที่ สามร้อยหกสิบห้า ที่ทร็อกได้ปรากฏตัวครั้งแรกใน comic โดยประวัติของทร็อกเนี่ยมีอยู่ใน Super Heroes Profile เรียบร้อยแล้วยังไงก็อย่าลืมไปดูกันนะจ๊ะ มีดที่ Loki ได้รับมาจากคิด Loki ก็คือเลวาทีนอาวุธที่ Loki เคยใช้ในตำนานนอส แต่จริงๆแล้วในหลายๆตำราเนี่ยผู้แปลอาจจะแปลแตกต่างกันไปว่าเลวาทีนนั้นจะมีภาพลักษณ์เป็นทั้งดาบ เป็นคทาหรือว่าลูกศร โดยเลวาทีนนั้นเป็นอาวุธที่ใช้ในการสังหารวีดอฟเนีย นกในตำนานที่อยู่บนยอดของต้นไม้โลกอิกดราซิลนั่นเอง เอาละครับสำหรับหมวดนี้นะฮะที่เหลือก็จะเป็น Easter egg ที่ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะ ผมจะพูดผ่านๆก็แล้วกันนะครับ อย่างค้อนโยเนียที่ฝังอยู่ใกล้ๆกับทร็อกถาดอาหารที่ ที วี เอ เอามาทิ้งไว้อย่างจงใจหรือยังไงก็ไม่ทราบ นอกจากนี้หนึ่งในแก๊งของเวิร์ด Loki เนี่ยยังมีชายคนที่ตกแต่งร่างกายด้วยป้ายทะเบียนรถ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมีป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานครของไทยอยู่ด้วย เอาละครับทีนี้ก็มาถึง Easter egg ที่เป็นการเฉลยความลับในโลกของความจริง คือในอเมริกาเนี่ยมันมีตำนานเมืองมากมายนะครับที่หลายๆคนในปัจจุบันนี้ก็ยังคอยจะค้นหาคำตอบของพวกมันอยู่ ซึ่ง Series Loki เนี่ยก็หยิบเอาเรื่องพวกนี้มาเล่นได้อย่างฉลาดและแยบคายมากๆ เหมือนกับตอนแรกที่มีการเฉลยว่า Loki เนี่ยคือ ดี บี Cooper อาชญากรที่ทำการปล้นเครื่องบินแล้วหายตัวไปอย่างลึกลับ และในตอนที่ห้าเนี่ยก็มีอีกอันหนึ่งที่เคยโผล่มาใน trailer แล้วกับตู้เกม arcade Polybius ซึ่งเป็นตู้เกมที่เคยปรากฏขึ้นในพอร์ตแลนด์รัฐโอเรกอนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด โดยว่ากันว่าคนที่เคยเล่นเกมนี้เนี่ยจะเหมือนถูกสะกดจิตให้มึนงงหรือติดมันงอมแงมถึงขนาดต่อยตีกับชาวบ้านเพื่อแย่งมันเล่นและใหม่ล่าสุดกับ Easter Egg ที่ยังเป็นที่สงสัยของผู้คนนั่นก็คือเรือ ยู เอส เอส Eldridge ที่มีทฤษฎีสมคบคิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการทดลองฟิลาเดลเฟียที่ว่ากันว่าทางกองทัพได้ทำการทดสอบเทคโนโลยีล่องหนกับเรือลำนี้ทำให้ผู้คนในสหรัฐลือกันไปต่างๆนานาซึ่งในภายหลังเนี่ยกองทัพก็ได้ออกมาเฉลยว่าไม่มีมีที่ไหนละโครงการเรือล่องหนเนี่ยมันเพ้อเจ้อไร้สาระคนก็พูดกันไปเรื่อยเปื่อยแต่ตอนนี้เรารู้แล้วใช่ไหมครับว่าเรือ ยู เอส เอส Eldridge เนี่ยไม่ได้ล่องหนแต่ถูก ที วี เอ นำมาปล่อยไว้ที่ The Void ให้เป็นเหยื่อของเจ้าหมอกปีศาจเท่านี้ปริศนาการทดลองฟิลาเดลเฟียก็ถูกไขไปอีกเรื่องหนึ่งแล้วคือตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งที่ Series Loki จงใจหยิบเอามาเล่นอย่างชาญฉลาดต้องยกนิ้วให้จริงๆเลยนะฮะ ปมต่อมานะครับเป็นปมปริศนาของ The Void จุดสิ้นสุดของกาลเวลานั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันมีอะไรถูกทิ้งอยู่ที่นี่บ้างจาก Easter Egg จำนวนมากมายของสิ่งต่างๆที่เราเคยเห็นผ่านตามาใน เอ็ม ซี ยู ไม่ว่าจะเป็นยานของโรแนนหมวกของ Yellow Jacket ไปจนถึงยาน Helicarrier ของหน่วย ชิลด์ รวมถึงซากปรักหักพังของตึกรามบ้านช่องที่ดูเหมือนจะผ่านสงครามระดับจักรวาลมาหมาดๆในจำนวนนี้มี Easter Egg หนึ่งชิ้นที่เจ๋งมากๆเดี๋ยวเราเอาไว้พูดถึงมันทีหลังก็แล้วกันนะครับเพราะมันอาจจะปูไปถึงจุดสิ้นสุดของ saga ใหม่ก็เป็นได้แต่ถ้าพูดถึงสัตว์ร้ายแห่ง The Void นั้นหลายคนอาจจะสงสัยว่า Alioth นั้นคืออะไร ใน comic เนี่ย Alioth นั้นมีลักษณะเป็นควันสีม่วงๆซึ่งเป็นตัวตนที่สามารถทลายกำแพงเวลาได้ก่อนใครและคุณสมบัติของมันนั้นเหมือนกับใน Series เป๊ะๆคือไหลผ่านอะไรก็จะทำลายสิ่งนั้นว่ากันว่าในช่วงพันล้านปีในอนาคตที่ Alioth ปกครองเนี่ยพื้นที่ดินแดนของมันนั้นมีมากกว่าแคงเดอะคองเคอเรอร์ถึงสามเท่าและความร้ายกาจของมันเนี่ยทำให้แคงต้องสร้าง barrier ป้องกันไม่ให้ Alioth รุกล้ำมายังโครโนโปลิสของเขาอย่างเด็ดขาดเรียกว่าใน comic เนี่ย Alioth เป็นคู่ปรับของแคงซะด้วยซ้ำแต่ในจักรวาลหนังเจ้าหมอนี่กลับถูกลดขั้นกลายเป็นหมาเฝ้าประตูใน The Void เท่านั้นเองเรียกว่าโดน nerf ซะหมดความน่าเกรงขามแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้อยู่ดีนะครับว่าเจ้านี่เนี่ยเป็นตัวอันตรายอย่างไม่ต้องสงสัยเลยถ้ามันปรากฏตัวขึ้นบนโลกในตอนท้ายที่สุดหลังจากที่ Alioth ถูกควบคุมโดยซิลวี่มันได้เผยให้เห็นถึงสถานที่ที่เต็มไปด้วยปริศนาและทางเลือกที่เราสามารถคาดเดาว่าปราสาทนี้เป็นของใครเนี่ยน่าจะมีประมาณ สองถึงสาม นะครับแต่ว่าตัด choice ทั้งหมดแล้วน่าจะเหลือแค่คนเดียวคนแรกที่ถูกตัดออกก็คือ He Who Remain นะครับ ใน comic เนี่ยเขาเป็นชายที่เหลือรอดอยู่เพียงคนเดียวในจุดสิ้นสุดแห่งกาลเวลา และยังเป็นคนที่สร้าง Time Keeper ขึ้นมาด้วย แต่ว่าในจักรวาลหนังเนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนบทบาทนิดหน่อย เพราะฉะนั้นชายที่หลงเหลืออยู่เนี่ยอาจจะตัดออกไปได้เลย คนที่ถูกตัดออกเป็นคนที่สองก็คือด็อกเตอร์ดูมชายที่ว่ากันว่าเป็นบรรพบุรุษของนักท่องเวลาอย่างแคง คือถ้าปราสาทหลังนี้เป็นของดูมเนี่ยนะครับ มันก็คือปราสาทดูมสตัดที่ดูมเคยปกครอง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่น่าที่จะใช่เวลาอันเหมาะสมที่ด็อกเตอร์ดูมจะปรากฏตัว เพราะฉะนั้นชายที่อยู่เบื้องหลังองค์กรที่ควบคุมเวลาเนี่ยน่าจะเป็นแคง the Conqueror นักท่องเวลาจากศตวรรษที่ สามสิบ ละมั้ง มูลเหตุที่ทำให้ผมคาดเดาว่าปราสาทนี้น่าจะเป็นของแคงก็คือฉากนี้ครับ ในซากปรักหักพังของนิวยอร์กเนี่ยเราจะเห็นตึกที่มีรูปทรงคล้ายกับ Avenger Tower แต่โลโก้บนตึกกลับเป็นของ Kang Enterprise ใน comic นั้นตึก Kang Enterprise เนี่ยคือช่วงเวลาที่โทนี่สตาร์กตัดสินใจขาย Avenger Tower หลังเก่า โดยคนที่เข้ามา Take Over ก็คือชายที่มีชื่อว่ามิสเตอร์กริฟฟอน อ่ะและทีนี้มิสเตอร์กริฟฟอนเนี่ยมาเกี่ยวอะไรกับแคง ย้ำกันอีกทีก็ได้นะครับว่านาธาเนียลริชาร์ดเนี่ยเป็นนักท่องเวลาที่ได้กลับมาสร้างตัวตนในอดีตเยอะแยะไปหมด เรียกว่านับนิ้วมือเนี่ยแทบจะไม่พอเลยทีเดียว และมิสเตอร์กริฟฟอนคนนี้ก็คือหนึ่งในตัวตนของแคงนี่แหละ และการที่ Kang Enterprise ปรากฏตัวขึ้นในจักรวาลภาพยนตร์นั่นก็หมายความว่าแคงนั้นมีตัวตนอยู่ใน เอ็ม ซี ยู ตั้งนานแล้ว และถ้าสมมติว่าเราเดาถูกจริงๆว่าแคงเนี่ยเป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง ที วี เอ ไอ้ตรรกะสุดเผด็จการที่ห้ามไม่ให้ใครฝ่าฝืนไทม์ไลน์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าแคงนั้นต้องการจะกำจัดตัวตนอื่นๆของตัวเองเพื่อเป็นเจ้าแห่งกาลเวลาแต่เพียงผู้เดียวก็เป็นได้ และด้วยผลลัพธ์แบบนี้เนี่ยเราจึงเห็นตึกของมิสเตอร์กริฟฟอนที่ถูก ที วี เอ กำจัดมาโผล่ที่นี่ยังไงล่ะจ๊ะ เอาละครับก่อนจะจากกันไปนะครับมาดู Easter egg สุดท้ายที่เจ๋งที่สุดกันดีกว่า นี่ครับที่คุณเห็นอยู่เนี่ยน่าจะเป็นรูปปั้นของ living tribunal ตุลาการสูงสุดของจักรวาล marvel คือหน้าที่ของ living tribunal เนี่ยก็คือการพิพากษาคดีระดับจักรวาล ตัดสินความขัดแย้งที่ไม่มีใครทำได้ ส่วนตัวผมเองเนี่ยยังคิดว่าเร็วไปที่ living tribunal จะปรากฏตัวออกมาเป็นรูปลักษณ์ให้เห็น แต่ถ้า The Void เป็นจุดสิ้นสุดของเวลา เป็นจุดจบของจักรวาลที่ทุกอย่างหยุดนิ่ง เพราะฉะนั้นมันมีมูลเหตุความเป็นไปได้ให้คาดเดาอยู่นะครับ คุณผู้ชมลองค่อยๆคิดตามผมโดยการเชื่อมโยงกับ comic ไปพร้อมๆกันนะฮะ สมมุติว่าที่คุณเห็นอยู่นี่เนี่ยมันไม่ใช่แค่รูปปั้นของ living tribunal แต่เป็นศพของเขาที่แตกสลายอยู่ล่ะ ว่ากันว่า living tribunal เนี่ยครับมีพลังรองจาก One Above All เท่านั้น แต่ใน comic เนี่ย living tribunal ไม่ได้ไร้เทียมทานขนาดนั้นนะฮะ เรื่องราวในการ์ตูนนะครับ ตอนที่ living tribunal ถูกฆ่าก็คือตอนที่พวก Beyonder ผู้มาจากนอกจักรวาลเนี่ยกำลังจะเริ่มดำเนินการให้เกิดปรากฏการณ์ Incursion ที่ทำให้ทุกจักรวาลคู่ขนาน เคลื่อนตัวเข้าชนกันจนเหลือแต่ความว่างเปล่า ถ้าจะเรียกว่าตรงนั้นเป็นจุดสิ้นสุดของจักรวาลเดิมก่อนจะเริ่มต้นจักรวาลใหม่หลังจากอีเวนต์ Secret War ก็คงจะไม่ผิดนัก พูดกันย่อๆก็คือจักรวาลทุกจักรวาลชนกันจนทุกอย่างแตกสลาย ดร. ดูมที่เหลือรอดได้สร้าง Battle World ขึ้นมาแล้วตั้งตัวเองขึ้นเป็นผู้ปกครองก่อนที่จะถูกฮีโร่ฝ่ายธรรมะนำโดยมิสเตอร์แฟนตาสติกโค่นล้ม และครอบครัว Fantastic Four เนี่ยก็ได้สร้างจักรวาลขึ้นมาใหม่ นี่คือไทม์ไลน์ในช่วงนั้น ทีนี้กลับมาดูใน Series กันต่อนะครับ ว่ากันว่า The Void เนี่ยเป็นจุดสิ้นสุดของเส้นเวลาใช่ไหม และตลอดทั้งตอนที่เราเห็นเนี่ยที่กล้องพยายามจะ pan ไปให้เราเห็นวิวทิวทัศน์เนี่ยผมรู้สึกว่าตึกรามบ้านช่องที่เกิดขึ้นกับ The Void เนี่ยมันมันดูไม่ค่อยจะล้ำยุคสักเท่าไหร่ ดังนั้นหาก The Void จะเป็นอนาคตในอีกไม่นานนับจากปัจจุบันน่ะมันก็น่าจะเป็นไปได้ และถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงนะครับนี่ยิ่งเป็นข้อมูลที่จะบอกว่าเรื่องราวใน Loki เนี่ยกำลังจะนำเราไปสู่อีเวนต์ Secret War หรือเปล่า วันสิ้นโลกที่ใครบางคนมาสร้างปราสาทเอาไว้เพื่อควบคุมเส้นเวลาให้เป็นไปตามที่ตัวเองคิด รวมถึงซากของยาน Helicarrier ที่อาจจะเป็น Easter egg จาก comic ตอนที่ไอออนแมนและกัปตันอเมริกาโดนยานของชิลเนี่ยร่วงใส่ก่อนที่ทุกอย่างจะล่มสลาย มันก็เป็นไปได้ แล้วความเสียหายของตึกรามบ้านช่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการต่อสู้ข้ามจักรวาลกันก็ได้คือตอนนี้ความตื่นเต้นทุกอย่างมันกำลังรอเราอยู่นะครับ แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นยังไงก็ตาม ไว้กลับมาคุยกันอีกทีหลังจาก Series Loki ตอนที่ หก จบลงก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ MCU Update ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า บ๊ายบายจ้า